เช้าวันรุ่งขึ้น ลำเภาพบกับนายพันตำรวจตรีหนุ่ม นักเรียนเก่าเยอรมันเพื่อนร่วมงานของหล่อน ลำเภารับทราบด้วยความยินดีว่า ในคืนที่แล้ว นายตำรวจหนุ่มทั้งสองมิได้พักผ่อนหรือหลับนอนดังที่หล่อนคิด เมื่อเคิร์ตและเพื่อนของเขาเดินลงจากที่พักแห่งนั้น ทั้งสองคนยังตื่น และเฝ้าดูความเคลื่อนไหวที่หน้าบัดเจ็ตเกสต์เฮาส์อยู่ และเมื่อชายหนุ่มชาวตะวันตกทั้งสาม ขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่งไป นายตำรวจสันติบาลอีกคนหนึ่งก็ติดตามไปด้วยรถจักรยานยนต์ ที่ทำให้ลำเภารู้สึกประหลาดใจและสะกิดใจยิ่งขึ้น ก็เพราะนายพันตำรวจตรีนักเรียนเก่าเยอรมันรายงานว่า แท็กซี่คันนั้นแล่นออกไปถึงเพียงหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร แล้วทั้งสามคนก็ลงจากรถ แล้วต่างแยกย้ายกันไป คนหนึ่งไปโดยแท็กซี่อีกคันหนึ่ง อีกคนหนึ่งไปโดยรถตุ๊กๆส่วนคนสุดท้ายขึ้นรถยนต์ประจำทางไป สองคนแรกหิ้วกระเป๋าย่ามที่ลำเภาเห็นเขาถืออยู่ในเกสต์เฮาส์ไปด้วยคนละใบ ส่วนคนสุดท้ายจากไปมือเปล่า นายตำรวจสันติบาลที่ติดตามไปมีเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นจึงได้ตัดสินใจทิ้งผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆและขับจักรยานยนต์ตามชายหนุ่มคนที่ขึ้นแท็กซี่ไป จนกระทั่งถึงโรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน ซึ่งตั้งอยู่ในย่านสี่พระยาริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชายชาวตะวันตกผู้นั้นจึงลงจากแท็กซี่ ชำระค่าโดยสาร แล้วก็เข้าไปในโรงแรม นายตำรวจผู้ติดตามสังเกตพฤติการตามเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรม และเห็นชายผู้นั้น รับกุญแจห้องพักจากพนักงาน แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไป เขาสอบถามพนักงานโรงแรมได้ความว่า ชายผู้นั้นเป็นแขกที่พักอยู่ในโรงแรม ชื่อในทะเบียนของเขา คือวิลเลียมไวเบิร์ก มาจากสหรัฐอเมริกา ที่สะกิดใจลำเภาอย่างยิ่งก็คือ การเปลี่ยนยานพาหนะจากแท็กซี่คันหนึ่งไปเป็นอีกคันหนึ่ง และการแยกย้ายกันไปด้วยพาหนะต่างชนิด และต่างที่หมายกัน เพราะจากความหรูและด้วยประสบการณ์ในการตอบโต้จารกรรมและวินาศกรรมของหล่อน นั่นเป็นเทคนิคผืนๆที่จารชนนิยมใช้เพื่อป้องกันการติดตามสังเกต และสืบสวนของเจ้าหน้าที่หรือฝ่ายตรงกันข้าม ลำเภาไม่อาจสรุปเป็นอย่างอื่น นอกจากว่า ทั้งสามคนพักอยู่ต่างสถานที่กัน และมีการนัดหมายกับเคิร์ดด้วยธุระบางอย่าง เมื่อเสร็จธุระแล้วต่างแยกย้ายกันไป แต่ธุระนั้นคืออะไร อาจจะเป็นไปได้ว่าในกระเป๋าย่ามสองใบนั้นคือวัตถุโบราณ เคิร์ดและชายชาวตะวันตกทั้งสามคน อาจจะสนใจในการเสาะหา และเป็นเจ้าของวัตถุในเมืองไทย แต่ถ้าหากธุระนั้นมิใช่โบราณคดีเล่า ของในกระเป๋าย่ามทั้งสองใบ และของเก่า จะเป็นอะไร เสียงลูกเลื่อนปืนที่หล่อนได้ยินจากห้องของเคิร์ด และคำว่าเซมเทคที่หล่อนได้ยินจากปากของเคิร์ด ทำให้ลำเภารู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่หล่อนจะต้องได้รับการสนับสนุนที่กว้างขวางกว่านั้น จากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล นายพันตำรวจโทสาว เดินทางกลับ และขอพบกับผู้กำกับของหล่อน เพื่อรายงานสรุปผลการสืบสวนของหล่อนให้เขาฟัง ผมเห็นด้วยว่าพฤติการของนายเคิร์ดน่าสงสัย และน่าจะมีอะไรมากกว่าความสนใจในโบราณวัตถุเสียแล้ว นายพันตำรวจเอกผู้กำกับการบอกลำเภา หลังจากที่ฟังรายงานของหล่อน เขาดึงกระดาษ 2-3 แผ่นออกจากแฟ้มบนโต๊ะของเขา และก้มลงอ่านข้อความบนกระดาษเหล่านั้นโดยเร็ว ก่อนที่จะบอกต่อไปว่า ผมสั่งให้ตรวจสอบถังหลานอาหารริมคลองที่มีคนไปส่งของให้เคิร์ดเมื่อวันก่อน และตรวจสอบหลานสลักหินที่ส่งของเก่าให้เคิร์ดที่อยุธยาแล้ว ปรากฏว่าเจ้าของหลานอาหารและเจ้าของหลานสลักหิน มีประวัติเคยต้องสงสัยว่าจะนำสินค้าไม่เสียภาษีจากชายแดนเขมรเข้ามาในเมืองไทย ลำเภากลั้นใจขณะที่เดาประโยคต่อไปจากผู้กำกับได้อย่างถูกต้อง หล่อนได้ยินเขาพูดว่า สินค้าไม่เสียภาษีที่ว่านี้ไม่ใช่แต่เฉพาะเหล้าบุหรี่และเครื่องใช้และอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่มีอาวุธสงครามรวมอยู่ด้วย ถ้าผู้กำกับจะให้ดิฉันทำเรื่องนี้ต่อไป กำลังผู้กำกับให้ดิฉันไปในขณะนี้คงจะไม่พอ จำนวนผู้ต้องสงสัยมากขึ้น นายตำรวจของดิฉันมีน้อยไม่สามารถจะติดตามผู้ต้องสงสัยได้ทุกคน ลำเภาบอกผู้บังคับบัญชา ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าคุณคงจะต้องการความสนับสนุนที่มากกว่านี้ ผู้กำกับการตำรวจสันติบาลผงกศีรษะ แต่ประโยคที่ตามมา ทำความตระหนกและวิตกให้แก่ลำเภาทันที ผมไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะเกินกำลังหน้าที่ของเราหรือเปล่า เพราะถ้ามันเป็นการก่อการร้ายข้ามชาติข้ามโลกอย่างที่เรากำลังสงสัย เราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือสนับสนุนจากหน่วยราชการที่มีหน้าที่โดยตรง และมีกำลังมากกว่าเรา เช่นอย่างบลาโวของคุณ อย่าเพิ่งให้บลาโวเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก่อนจะดีกว่าค่ะ ลำเภารีบถวง หล่อนยังไม่พร้อมที่จะกลับไปเกี่ยวข้องกับองค์การสืบราชการลับสูงสุดแห่งนั้น ในขณะที่หล่อนยังข้องใจสงสัยความบริสุทธิ์และความซื่อตรงของรองผู้อำนวยการ ผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขของบลาโวอยู่ คุณลำเภา ผมรู้ว่าคุณผิดหวังในการปฏิบัติหน้าที่กับบลาโว จึงขอกลับมาอยู่สันติบาล แต่คุณต้องไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาปะปนกับราชการ คุณต้องแยกกันให้ออก คุณก็รู้ว่าหน้าที่ในการตอบโต้การก่อการร้ายจากต่างประเทศ เป็นหน้าที่โดยตรงของบลาโว คุณเองก็ดูเหมือนจะเคยปฏิบัติหน้าที่นั้นมามากขณะที่อยู่กับเขา ถ้าหากว่าเรื่องนี้เป็นการก่อการร้ายจากต่างประเทศอย่างที่เราสงสัย คุณไม่คิดหรอกหรือว่าบลาโวควรจะเป็นหน่วยที่รับเรื่องนี้เอาไปดำเนินการ ลำเภาเกือบจะหมดปัญญา และเกือบจะบอกผู้กำกับออกไปตามตรงว่า หล่อนสงสัยว่ารองผู้อำนวยการบราโว จะมีพฤติการที่ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นจึงยังไม่อยากจะให้เรื่องนี้ผ่านไปให้องค์การนั้นดำเนินการ แต่หล่อนก็รู้ตัวว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะแสดงความสงสัยเช่นนั้นออกไปกับผู้บังคับบัญชา จนกว่าหล่อนจะมีหลักฐานที่แน่นอนและชัดเจนแน่นแฟ้นกว่านั้น เรายังไม่มีหลักฐานอะไรที่จะยืนยันความสงสัยของเราได้แน่นอนนะคะผู้กำกับ ดิฉันอยากจะขอเวลาสืบสวนเพิ่มเติมต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ดิฉันเกรงว่าถ้าเราขอให้บลาโบดำเนินการในขณะนี้ แล้วกลายเป็นว่าไม่มีอะไร นอกจากบลาโบจะหัวเราะเยาะว่าเราตื่นไปเกินเหตุแล้ว ผู้บังคับบัญชาของเราเองก็จะตำหนิเราได้ด้วย จริงของคุณ นายพันตำรวจเอกเห็นผองด้วย เราเคยหัวเราะเยาะบลาโบมาทีหนึ่งแล้ว เมื่อครั้งที่เขาแจ้งกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติด ให้ส่งกำลังไปขนเฮโรอีนในโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ แล้วปรากฏว่าแทนที่จะเป็นเฮโรอีนกลับกลายเป็นแป้งข้าวเจ้าธรรมดาธรรมดา ชื่อโรงแรมวิกเตอร์ฮูโก้ ทำให้ลำเภาซ่อนอาการสะดุ้งเอาไว้ไม่ได้ หล่อนจำได้ดีว่าเจ้าของโรงแรมนั้นคือพันตรีนำพลกอกสาร อดีตนายทหารเสนาธิการ บิดาของด็อกเตอร์วิเลบ ดุษฎีบัณฑิตสาวสวย ผู้ที่ลำเภาเชื่อว่าเป็นคู่แข่งของหล่อนในสนามลัก นำพลเคยร่วมงานกับหล่อนและธนุษ และยังสนับสนุนธนุษอยู่ ลำเภาไม่เคยได้ยินเรื่องการตรวจค้นเฮโรอีนในโรงแรมนั้นมาก่อน ที่ทำให้ลำเภาสนใจ ก็เพราะว่าหากเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับลาโบ และนำพล มันอาจจะเกี่ยวโยงหรือกระทบกระเทือนไปถึงธนุษ ชายคนที่หล่อนรักด้วย แต่ลำเภาไม่มีเวลาหรือโอกาส ที่จะได้รายละเอียดอื่นใดจากผู้บังคับบัญชา เพราะมีงานเฉพาะหน้าที่หล่อนเห็นว่าสำคัญกว่าคอยอยู่ ลำเภาจากมา โดยได้รับกำลังสนับสนุนอีกจำนวนหนึ่ง หล่อนรู้สึกไม่สบายใจนัก เพราะผู้กำกับการไม่สามารถจะเพิ่มกำลังนายตำรวจสัญญาบัตรให้แก่หล่อน และได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวน คือจ่านายสิบและนายสิบตำรวจมาเสริมกำลัง ลำเภารู้สึกว่าตำรวจชั้นประทวนนั้นอาจมีประสบการณ์มาก แต่ความรู้พื้นฐานไม่พอ โดยเฉพาะเรื่องที่หล่อนกำลังสืบสวนอยู่นั้นเกี่ยวกับต่างประเทศ จ่านายสิบและนายสิบตำรวจที่ลำเภาเคยรู้จักและร่วมงานนั้น ส่วนมากไม่มีความรู้ภาษาต่างประเทศ และยิ่งความรู้เกี่ยวกับการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศ อันเป็นพื้นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่งในการสืบสวนจารกรรมด้วยแล้ว คนเหล่านั้นก็ยิ่งมีความรู้น้อย แต่ลำเภาไม่มีทางเลือก หล่อนไม่ได้เป็นคนก่อตั้งกองบัญชาการตำรวจสันติบาล และไม่ได้เป็นคนคัดเลือก หรือแต่งตั้งบุคคลเข้าไปเป็นตำรวจสันติบาล ลำเภาเป็นแต่เพียงเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่ง ที่ได้รับแต่งตั้งให้เข้าไปเป็นผู้บังคับบัญชาคนอีกพวกหนึ่ง ที่อยู่ในหน่วยราชการนั้นมาก่อนแล้วเท่านั้น คนเหล่านั้นจะดีหรือเลว เก่งหรือไร้สมรรถภาพเพียงใดอย่างใดก็ตาม หล่อนไม่มีทางจะทำอะไรได้ นอกจากก้มหน้าฉายคนเหล่านั้นไป ก่อนถึงวันนัดหมายกับเคิร์ต มีเหตุการณ์ที่ทำให้ลำเภา มีกำลังใจขึ้นเล็กน้อย เมื่อนายพันตำรวจตรี นักเรียนเก่าเยอรมันมาพบหล่อนและรายงานว่า เขาได้ฟังข้อความที่ลำเภาลอบบันทึก ขณะที่เดินทางไปพระนครศรีอยุธยากับเลเชลและเคิร์ตแล้ว แม้จะปรากฏว่าข้อความที่บันทึกไว้มีเสียงภายนอกรบกวนมาก และฟังได้ความเพียงกระท่อนกระแท่น แต่ข้อความตอนหนึ่งก็ยืนยันว่า ฝรั่งหนุ่มสาวทั้งสอง สนทนากันถึงเรื่องดินระเบิดชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าเซมเทคอย่างแน่นอน แม้การสนทนาจะไม่บ่งบอกว่า จะมีการใช้ดินระเบิดชนิดนั้นหรือไม่และอย่างใด ลำเภากับนายตำรวจเพื่อนร่วมชุดทำงาน ร่วมกันวางแผนงานขั้นต่อไปอย่างละเอียดและรอบคอบ โดยแบ่งงานให้ตำรวจชั้นประทวนที่เพิ่งจะมาร่วมงาน นายพันตำรวจโทสาวรู้สึกใจชื้นขึ้นบ้าง เมื่อสังเกตเห็นว่า เจ้าหน้าที่ชั้นประทวนที่มาใหม่นั้นเป็นเด็กหนุ่มท่าทางเอาการเอางาน เหตุผลอีกประการหนึ่งที่หล่อนเบาใจก็คือ กองกำกับการได้จ่ายเครื่องมือเครื่องใช้ในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะเครื่องรับส่งวิทยุ และกล้องส่องทางไกล กล้องถ่ายรูป และยานพาหนะมาให้ด้วยอย่างค่อนข้างจะครบครัน ลำเภาตั้งใจแต่งตัวให้งดงามเป็นพิเศษ หล่อนไม่ลืมว่าเคิร์ตได้แสดงท่าทีพึงใจในตัวหล่อน ลำเภาตั้งใจจะใช้สถานการณ์ในวันนั้นให้เป็นประโยชน์ที่สุด เท่าที่จะทำได้ เมื่อถึงเวลานัด และเคิร์ตพบกับหล่อนบนระเบียงบ้านพักนั้น เขาตาลุก และอุทานออกมาว่า พระเจ้า คุณสวยจริงๆ เขาทำท่าจะเข้าไปสวมกอดและจูบหล่อน แต่ลำเภายังไม่ยอมให้โอกาส ถอยหลังออกห่างไปก้าวหนึ่ง แล้วยกมือห้าม อย่านะเคิร์ต ที่นี่เมืองไทยและฉันเป็นผู้หญิงเอเชีย การกอดจูบอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนตะวันตกอย่างคุณ แต่ที่นี่เขายังเห็นเป็นเรื่องแปลกและอาจจะถึงกับน่าทุเรศ เคิร์ตเรียกรถยนต์รับจ้างมาคันหนึ่ง แล้วบอกคนขับรถให้ไปส่งยังสถานที่ที่เขาต้องการ เขาเปิดประตูรถให้ลำเภาเข้าไปนั่งก่อน แล้วจึงตามเข้าไปนั่งภายหลัง เป็นที่เห็นได้ชัดว่า เขาพยายามรักษามารยาทแบบตะวันตก เพื่อจะประทับใจลำเภาหรืออย่างไรก็ตาม เมื่อรถแท็กซี่คันนั้นแล่นออกไป ลำเภาไม่ต้องชำเลืองก็รู้ว่า จักรยานยนต์ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลนอกเครื่องแบบเป็นผู้ขับขี่ ก็แล่นตามไป โดยทิ้งระยะห่างพอสมควร ร้านอาหารร้านนั้นชื่อเซลิก ซึ่งเคิร์ตบอกหล่อนว่าเป็นคำเยอรมัน แปลว่าเป็นสุข เจ้าของร้านเป็นชายชาวเยอรมัน พอย่างเข้าไปภายในร้าน ลำเภาก็เห็นทันที ว่าผู้ตกแต่งร้านนั้น พยายามที่จะให้ร้านมีลักษณะ และบรรยากาศเป็นเยอรมันที่สุด บาร์ที่กลางห้องทำด้วยไม้ลักษณะคล้ายโอ๊ก ซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งที่นิยมกันในประเทศตะวันตก ถ้วยแก้วขนาดต่างๆที่แขวนคว่ำอยู่เหนือบาร์นั้น ใสสะอาด ผนังห้องประดับด้วยเครื่องครัวทองแดงที่ขัดจนวาววับ พนักงานรับใช้หญิงแต่งกายด้วยเสื้อสี นุ่งกระโปรงสีคาดอก และสวมหมวกแบบบาวาเรีย เสียงดนตรีที่ได้ยินอยู่มีเสียงแตรแทรกอย่างชัดเจน และลำเภาก็จำได้ว่าเป็นดนตรีทำนองบาวาเรียน เคิร์ตสำรองโต๊ะเอาไว้แล้วตัวหนึ่ง เขาเลื่อนเก้าอี้ให้ลำเภานั่ง ก่อนที่จะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ตรงกันข้าม ลำเภาสังเกตเห็นว่า บนโต๊ะของหล่อนเท่านั้นที่มีดอกกุหลาบสีแดงปักไว้ในแจกัน ผมสั่งกุหลาบดอกนี้ให้คุณเพื่อเป็นเครื่องหมายของมิตรภาพของเรา ชายหนุ่มบอกขณะที่จ้องตาลำเภา แววตาของเขาบอกความปรารถนา ลำเภาหลบตาคู่นั้นและพึมพำขอบคุณ ขณะที่นึกวิตกอยู่ในใจว่าเคิร์ตอาจจะมีแผนซึ่งเกินความคาดหมายของหลอน เคิร์ตแนะนำให้หล่อนเลือกดื่มไวน์ขาวหรือไวน์แดงก่อนอาหาร ลำเภารู้พิษสงของเมลัยชนิดนั้นดี และรู้ว่าหากดื่มไม่มาก แอลกอฮอล์ในไวน์ก็จะไม่มีอิทธิพลเหนือหล่อน หล่อนสั่งไวน์ขาว และเคิร์ตสั่งเบียร์สด เขาอธิบายว่า เบียร์ที่นี่เขาทำเอง น่าเสียดายคุณไม่ลองดื่มดู จะเห็นว่ารสชาติไม่แพ้ที่เยอรมันเลยทีเดียว ฉันไม่ชอบเบียร์เพราะรู้สึกว่าดื่มแล้วทำให้ท้องอืด แม้แต่ไวน์ก็เถอะ ฉันจะดื่มแต่เพียงถ้วยนี้ถ้วยเดียวเท่านั้น ลำเภาบอกตามตรง คุณเป็นสุภาพสตรีที่มีมารยาทน่าชมเชย ลักษณะของคุณน่าจะเป็นคนไทยมากกว่าคนฟิลิปปินส์ เขาชมหล่อน ฟิลิปปินส์กับไทยลักษณะคล้ายๆกัน ลำเภาบอกด้วยน้ำเสียงและท่าทางปกติ ฉันยังเคยเข้าใจผิด นึกว่าคนไทยที่ฉันพบเป็นฟิลิปปินส์ ไม่ใช่แต่หน้าตาเท่านั้นนะ อาหารการกินของเราก็ใกล้เคียงกัน คุณรู้หรือเปล่าว่าที่ฟิลิปปินส์เราก็มีน้ำปลากิน เรียกว่าปาติส รสชาติเหมือนกันเลย ทั้งสองคุยกันพลางกินอาหารพลาง อาหารมื้อนั้นเคิร์ตสั่งขาหมูย่างกรอบมากินกับกะหล่ำปลีดองตามแบบเยอรมัน ในขณะที่ลำเภากินปลาแซลมอนย่าง ขณะที่กำลังฟังเขาคุยเรื่องเมียเยอรมันอยู่อย่างสนุกสนานนั่นเอง ลำเภาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของใครคนหนึ่ง ดังมาข้างหลัง นายพันตำรวจโทสาวยังไม่ทันจะหันไปดู ก็ได้ยินเสียงของเจ้าของฝีเท้าดังมาก่อน เสียงนั้นดัง แต่อ้อแอ้บอกความเมาของผู้พูด น้องสาว ห่วงฝรั่งตัวสูงใหญ่อย่างนี้ ระวังสุขภาพจะเสื่อมโทรมนะน้อง สิ้นเสียง ร่างของเจ้าของเสียง ก็กระแทกหรือชนเก้าอี้ตัวที่ลำเภานั่งอยู่โดยแรง นายพันตำรวจโทสาวไม่รู้ตัว จึงขมำไปข้างหน้า แก้วไวน์ของหลอน ถ้วยเบียร์ของเคิร์ต และแจกันดอกกุหลาบล้มลงบนโต๊ะ ไวน์และเบียร์หกออกไหลนอง จบตอนที่ 84 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ